ก็ขอโทษทีนะคะ เมื่อกี้มีสายเข้าคลิปก็เลยหลุดไป อันนี้ก็จะใส่เป็น Ep.2 นะ ก็ตัวนี้ก็ตามนี้นะคะ เห็นไหม มันสุกแล้วนะ อันนี้เป็นหมูหมักเกาหลีของ Big C นะคะ ส่วนนี้คือผักเหลือจากลูกชิ้นนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเขาใจถึงนะคะ ให้ผักไม่อั้น ส่วนใหญ่อิ่มก็เอาผักมาทำกับข้าวต่อได้ โดยเฉพาะกะหล่ำ แล้วก็จะใส่ไป ไม่ใส่ไข่แล้วนะคะ ไข่จริงๆก็เหลืออีก1ฟองในตู้เย็น แต่คือหมูมันก็เยอะแล้วไง แล้วเดี๋ยวจะใส่ไอ้เส้นบะหมี่ของยำยำอีกนะคะ พยายามไม่ติดใช้คำว่ามาม่านะ เพราะว่ามันมีบะหมี่อยู่หลายยี่ห้อนะคะ เราก็กินหลายยี่ห้อ ทีเนี้ยใช้คำว่ามาม่าก็มันกลายเป็นติดปากเนาะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวพอดีว่าลูกค้าเขาจะไลน์เข้ามาคุยเรื่องงาน เดี๋ยวอิ่มก็จะใส่อย่างนี้ก่อนให้ดูแล้วเดี๋ยวอิ่มจะปิดคลิปละ ปิดคลิป แล้วก็คุยไลน์ตอบกับลูกค้าละก็ใส่ผักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่แบบให้มันนาน เพราะว่าผักชีเปื่อยมากไม่อร่อย ทำหมูจุ่มก็ประมาณนี้มันจะได้หอมๆ คืออยากกินหมูจุ่มนะคะ จะไปกินก็มันเปิด6โมงเย็นน่ะ จริงๆก็จะไป เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าวันไหนที่แบบไม่ได้หิวจัดก็จะรอจนถึง6โมงเย็นก็จะไป แล้วก็เดี๋ยวรีวิวมาให้ดู เพราะว่ามีหลายร้านที่น่าสนใจมากนะคะ ก็คือน่ากิน ขยับก่อนเพราะว่า ขยับกล้องก่อน ว่าเดี๋ยวจะใส่เส้น แล้วก็จะพอละ ก็เดี๋ยวจะไปตอบงานแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาอัด อันนี้ก็น่าจะมีอยู่3 EP เพราะจะมี EP ที่กินด้วยนะคะ เอาผักขึ้นข้างบนละ เอาเส้นลง ดูไปก็เหมือนต้มมาม่าเนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่ต้มมาม่าก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินกับน้ำจิ้ม ซึ่งเป็นน้ำจิ้มที่เหลือจากยำและลูกชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวรอเส้นมันเปื่อยอีกสักนิด แต่ผักนี่อันนี้ละจริงๆนี่ก็ตักขึ้นได้แล้วนะ ดิมจะตักแยกนะคะ คือน้ำซุปนี่จะเอาไว้ซดให้คล่องคอเฉย แต่ส่วนของหมูจุ่มนี่ปกติเราก็ต้องแยกใส่จานอยู่แล้วเนาะ นี่นะ เยอะมากนะคะ 67 บาทเนี่ยก็คืออิ่มเลย ก็เท่ากับเราไปกิน ปกติเรากินบุฟเฟ่เราก็กินกันไม่ถึง มากสุดก็ครึ่งโลนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ คนที่กินได้เป็นโลนี่เก่งมาก พวกบุฟเฟ่หมูจุ่มหรือหมูกระทะเนี่ยนะ แต่คือเราไม่รู้ตัวเรานึกว่าเรากินเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วเรากินได้ไม่เยอะหรอก เราจะไปหนักพวกน้ำ คือเวลากินบุฟเฟ่เราจะกินน้ำกันเยอะมากกว่า นะคะ ซึ่งตรงนั้นแหละมันจะเป็นรายได้ของร้านบุฟเฟ่นะคะ เอาผักขึ้นหมด เพราะว่าผักเปื่อยมากมันไม่อร่อยนะสำหรับอิ่มเวลาจะกินพวกนี้อิ่มจะเอาผักแค่นี้ ไม่ได้ให้ผักเปื่อยมาก เราจะให้เหลือแต่เส้นกับน้ำซุปไปซด นี่นะคะ ก็เดี๋ยวอิมจะค่อยไปกินให้ดูใน Ep.3 นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอิมขอตอบไลน์คุยกับลูกค้าก่อน เพราะลูกค้าเขาโทรศัพท์มาเมื่อกี้ ก็แค่นี้นะคะ เส้นเอาแค่นี้ก็พอเดี๋ยวเราจะปิดเตาเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอการกินใน Ep.3 นะคะ